สวัสดีเพื่อนสหธรรมิก เจริญสุขท่านผู้สนใจใฝ่ธรรมะทุกท่าน รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมในรายการนี้ซึ่งเป็นรายการที่ มีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจใฝ่รู้และนำไปปฏิบัติ ที่ได้มอบหมายให้มา บรรยายเรื่องการสวดมนต์รักษาโรค แต่ความจริงเรื่องนี้ได้พูดมาหลายครั้งหลายคราวหลายสถานที่ บางท่านก็อาจเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วแต่บางท่านก็อาจจะยังใหม่ การสวดมนต์ที่จะมีพลัง เราจะต้องมีความเข้าใจ ในหลักการที่ว่าการที่จะให้เกิดปีตินั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ขณะที่สวดมนต์ สำหรับท่านที่ สวดบทใดก็ตามที่เป็นธรรมะ ถึงแม้ว่าจะสั้นๆแต่ว่าสวดได้คล่อง ก็อาจจะใช้บทนั้น เหมือนกับเรานั่งฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าคิดไว้อย่างนั้นเพราะพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน พระอานนท์ทูลถามว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานและพระองค์จะตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ตั้งใครและธรรมะจะเป็นตัวแทนพระองค์ โยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นเรา เมื่อท่านทำจิตเหมือนกับว่าฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า ก็จะทำให้เกิดปีติ และต่อไปก็กำหนดต่อว่าการสวดมนต์เนี่ยได้บุญกิริยาวัตถุ10ประการครบถ้วน ได้มรรค8ได้บุญกิริยาวัตถุ10อันนี้รายละเอียดที่จริงมีอยู่ในหนังสือพลังรังสีธรรม พุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องใดจึงช่วยชีวิตมีความสุข แล้วก็ มีอีกหลายเล่ม บอกเพียง2เล่มที่บารมีก็แจกไปมากมาย ไปดู และประการต่อไป ก็ทำจิตให้มีปีติว่าสวดมนต์นี้เป็นพลังรักษาโรค อันนี้ก็สอดคล้องกับที่ ท่านนายแพทย์ตอนเช้าเนี่ย ที่ท่านพูดแล้วก็ท่านทั้งหลายฟังเงียบเลย นายแพทย์อะไร
นายแพทย์ในพินิจค่ะ
นายแพทย์นายพินิจ ท่านอ้างถึงดร.แอนดรูว์ไว ว่าเป็นแพทย์อันดับหนึ่ง เรียนเก่งและเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ยอมรับ ท่านได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Spontaneous Healing หนังสือเล่มนี้ท่านใช้ concept สิ่งสั้นๆอธิบายหนังสือทั้งเล่มว่า The body can heal itself if we know how to activate it. เมื่อร่างกายไม่สามารถรักษาตนเองได้ ถ้าเรารู้จัก ให้ร่างกายทำหน้าที่ของมัน ทำอย่างไร อันนี้สำคัญมาก ก็คือฝึกลมหายใจให้ยาวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฝึกลมหายใจให้ยาว1 นาทีหายใจอย่าให้เกิน6 ครั้ง1 นาทีหายใจอย่าให้เกิน6 ครั้ง ถ้าใครฝึกลมหายใจยาว1 นาทีหายใจไม่เกิน6 ครั้งดร.แอนดรูว์ไวกล่าวถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นว่า1ไม่มีปัญหา ในเรื่องปวดศีรษะหรือไมเกรน2ไม่มีปัญหาในเรื่อง ความเครียด3ไม่มีปัญหาในเรื่องนอนไม่หลับ4ไม่มีปัญหา ในเรื่องระบบย่อย5ไม่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่าย6สามารถเข้าสมาธิได้ เมื่อเข้าสมาธิได้อันนี้แหละเป็นความสุขที่ยั่งยืน ก็คือ สามารถกระตุ้นต่อมเอนโดไครน์ให้หลั่งสารเอนโดรฟิน ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้ การสวดมนต์ จะต้องเปล่งเสียงออกมา เมื่อไม่นานมานี้เอง มีกลุ่มฝรั่งหลายชาติมาอาตมาที่เชียงใหม่ เขาได้ยินข่าวแล้วหรือแล้วก็พูดว่ามียานพิเศษด้วย ว่าอาจารย์ ทำอย่างไรจึงช่วยให้คนที่แพทย์แผนหลักเลยบอกว่าคลื่นสมองดับแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้ อย่างเช่นในกรณีของลูกของอดีตเอกอัครราชทูตศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์กับคุณหญิงเบญจภา ล้มศีรษะฟาดกับพื้นวันที่8 มีนา นิมนต์มาไปช่วยสวดมนต์วันที่18 เมษายน ขณะที่ไปก็ยังหลับตาเหมือนเดิม ก็ปรากฏว่าฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้กลับมาอยู่เมืองไทยความจำอะไรดีหมด และก็ยังเหลือนิดเดียวคือฝึกเดินเพราะว่าประสาทได้รับการกระทบกระเทือนมากต้องใช้เวลา และอีกเรื่องหนึ่ง ที่มักจะมาอ้างบ่อยก็คือเรื่องที่ปรากฏในหนังสือ พลังธรรมะชนะโรคร้ายได้อย่างไร ได้กล่าวถึงคุณยายทองเจือซึ่งเป็นมะเร็งที่กระเพาะ ก็เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหมอก็ตัดกระเพาะทิ้งไปตัดเผื่อด้วย แต่ปรากฏว่าพอ แผลหายแล้วยิ่งเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แสนสาหัส เพราะว่ามะเร็งมันกระจายไปขึ้นถึงสมอง ก็เลยเข้าทำการผ่าตัดเป็นครั้งที่สอง หมอก็ คือเป็นหมอชุดเดิมก็เอ๊ะทำดีแล้วทำไมมีอาการอย่างนี้ ปรากฏว่าพอเปิดแผลดู เอากล้องส่องก็ปรากฏมะเร็งเนี่ย ลุกลามไปอย่างรุนแรงขึ้นถึงสมอง ทีมงานของหมอก็คุยกันว่าไม่ต้องทำอะไรละคนไข้อยู่ไม่เกิน7 วันก็ตาย ปิดแผลเลยเสียเวลาไม่ต้องทำอะไร บังเอิญ คุณยายทองเจือตื่นมา ได้ยินที่หมอคุยกันหมดว่าจะตายภายใน7 วัน แทนที่คุณยายจะตกใจหรือช็อกหรือเสียใจที่จะตายคุณยายก็ดีใจเหลือเกินที่รู้ว่าจะตาย ตายขนาดนี้ยิ่งดีจะได้พ้นทุกข์ และยิ่งดีใจก็คือยังมีเวลาเหลืออีกตั้ง7 วัน จะใช้เวลาที่เหลืออยู่7 วันนี้สวดมนต์ภาวนาเพื่อจะได้ไปเกิดภพภูมิที่ดีเพราะมีศรัทธา ในคำสอนของพระพุทธศาสนา คุณยายไม่ใช่เป็นนักสวดมนต์หรอกได้แต่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิได้เท่านี้ สวดเวียนไปว่าไม่สนใจว่าจะเจ็บปวดทุกข์กันมันไม่สนใจ ว่าฉันมีเวลาน้อย ฉันจะต้องสวดมนต์ เพื่อที่จะไปเกิดภพภูมิที่ดีด้วยความศรัทธามั่นคงอย่างนี้สวดไปสวดไปจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไป ก็บ่นกับลูกว่าหมอว่ากูจะตายไม่เห็นตายสักที ลูกก็เห็นแม่บ่นบ่อยก็เลยรำคาญพาไปตรวจไปเช็คให้มันรู้อย่างชัดแจ้งว่ามันเป็นอย่างไร ปรากฏว่าเลือดก็เป็นปกติ มะเร็งฝ่อตายไปหมด ตอนที่ผ่าตัดอายุ 46 เดี๋ยวนี้อายุ 92 93 อยู่ที่ชิคาโก ใช้สวดมนต์อย่างเดียว แต่นี้สำหรับท่านที่เป็นมะเร็ง มันมีทางที่จะช่วยตัวเองมีเยอะแยะหมดอย่างเช่นอาจารย์ที่เล่าเรื่องดนตรีหรือประสบการณ์ต่างๆมาเมื่อกี้